สวัสดีครับพี่ธรรมครับ
ครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีแฟนบอลชาวระยอง FC ทุกท่านครับ
ครับผมพูดถึงเกมนี้หน่อยครับพี่ธรรมครับ
เกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็ต้องให้เครดิตเชียงใหม่เขาเหมือนกันเขามาดี แต่ว่า ลูกทีมของระยอง FC นะครับลูกทีมทุกคนนักฟุตบอลทุกคนก็เล่นตามแผนการที่แผนที่โค้ชวางไว้ แล้วก็ เล่นตามรูปเกมตามรูปแบบซึ่งก็ทำให้สามารถ มีจุดดีจุดเด่นของแต่ละคนเพิ่งงัดมาใช้เอาออกมาใช้เนี่ยครับแล้วก็ ทำให้ลูกเกมออกมา แต่ว่าท้ายเกมนะครับก็ของครึ่งหลังก็ค่อนข้างอึดอัดนิดนึงเนื่องจากว่าทั้งสองทีมก็ต่างเก่งนะครับเชียงใหม่ก็ต้องการประตูเราก็ต้องไม่อยากเสียประตูนะครับ
1-0ครับทำให้เราก้าวขึ้นไปอันดับ 4 แล้วเกมหน้าเราต้องไปเยือนสุพรรณบุรีด้วยครับ ตรงนี้มองยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ขึ้นไประดับ4เนี่ยก็จากที่เรานะครับก็จากที่ระยอง FC เนี่ยก็ อาจจะพบ ทุก สื่อหรือต่างๆก็มองว่าเป็นม้ามืดอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นง่ายไม่กดดันตัวเองนะครับแต่ว่าพอไปขึ้นมาอันดับ4เนี่ยความกดดันก็จะมากขึ้นแต่การ ไปเยือนสุพรรณบุรีก็ตามแนวทางนะครับของฟุตบอลนะครับเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ถ้าเก็บชัยชนะได้ก็เป้าหมายเพย์ออฟนะครับมันก็ไม่ไกลนะครับก็ฝากแฟนบอลนะครับอยู่ทางบ้านหรือว่าทางแฟนเพจก็ช่วยเชียร์ด้วย
ครับผมสุดท้ายวันนี้เรา โอ้แฟนบอลเข้ามาแบบเยอะที่สุดในสมัยฤดูกาลนี้ครับ 2,115 คนครับ ตรงนี้มองยังไงบ้างครับขอพูดถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนบอลชาวระยอง FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ ผู้บริหารนะครับแล้วก็ ที่พยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้เป็นแรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลแล้วก็ต้องขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับแฟนบอลเนี่ยก็ขอให้ มาร่วมกันเชียร์แบบนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนนะครับแล้วก็อาจจะขอให้มันมีเพิ่มขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วเราจะมีเกมในบ้านรู้สึกวันที่8เกษตรศาสตร์ดีครับ ตรงนี้ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับ มีแจกข้าวสารด้วยครับ
ครับก็ขอเชิญแฟนบอลชาวระยอง FC นะครับทุกท่านนะครับที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขนะครับสำหรับทีมระยอง FC ทีมของคนระยองนะครับก็ในวันที่8นะครับก็เป็นการเตะ แมตช์สุดท้ายในบ้านนะครับก็ขอเชิญแฟนบอลทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้นักเตะนะครับ กันให้มากๆนะครับเอาให้เสียงเชียร์กระหึ่มดัง คู่ต่อสู้และก็เป็นกำลังใจให้นักเตะ ของระยอง FC ครับต้องขอบคุณร่วมกับไทยนะครับข้าวสารร่วมกับไทยที่นัดสุดท้ายนะครับวันที่8เนี่ยก็จะมีการแจกข้าวสารฝากแฟนบอลดูประชาสัมพันธ์ของเพจนะครับแล้วก็พวกเรานะครับจะไปที่หนึ่งด้วยกันนะครับขอบคุณครับ